สิ้น
ครับ
แต่ว่ามีสิ้นยังวะ
ตรงคักตรงแน่ไว้ล่ะ
เอาซื้อ
มื้อนั้น
อืม
น้ำเพิ่นซะก็ได้
ก็บอกลูกพี่ได้มาเฮ็ดงาน
เออ
ลูกพี่เสื้อเด้อเจ้าอยากได้เงินว่าซั่นเจ้าอยากรวยว่าซั่นข่อยฝันแล้วว่าซั่นว่า
ครับ
อันตายแล้วเลขเป็นเลขบนคักๆฝันเห็นคนตายอยู่เทิงเสาไฟฟ้าว่าซั่น
อืม
มื้อนั้น
ถูกหลายปานใดล่ะเมื่อวาน
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ เมื่อบ้านบ่
ถือน้ำกันอยู่กับผู้เล็กผู้ละน้อย
คนละเล็กคนละน้อยเนาะ
หาล่างผู้หาล่างคนกับมือนะหาล่างคนกับมือเบา
โอ้ ผู้ฝันเมื่อหนักปานใดเนาะบัดนี้เพิ่น
<laughs> ได้เติบหนึ่งอยู่
ได้เติบนึงแต่งแนวมาให้ปู่พร้อมแล้วบ่
จ้า
สิมาขอต่องวดบ่
ต่องวดขอเพิ่นไว้3 งวด
ขอไว้3 งวด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวไปหาแล้ว
โชคหมานปานใดน้อ
บ่ได้ถือมานะ
ไม่ซื้อ เขาก็บังคับซื้อ10 บาท
<laughs> ถูกบังคับซื้อพี่น้อง
บังคับซื้อคนบ่มีสิ้น
เมื่อวานนี่ว่ามันเจ้าสิมาเนาะสารล่อรุ่นเลขกับเจ้าเพิ่นบ่มา
บ่มาว่านี่หยุด
อืม
ร้านน่ะนั้นว่าซื้อโลดซื้อโลดสั่นคนบ่มีสิ้น
ครับ
แต่บ่มีสิ้นยังวะ
ตรงคักตรงแน่ไว้ล่ะ
เอาซื้อ
มื้อนั้น
อืม
น้ำเพิ่นซะก็ได้
ก็บอกลูกพี่ได้มาเฮ็ดงาน
เออ
ลูกพี่เสื้อเด้อเจ้าอยากได้เงินว่าซั่นเจ้าอยากรวยว่าซั่นข่อยฝันแล้วว่าซั่นว่า
ครับ
อันตายแล้วเลขเป็นเลขบนคักๆฝันเห็นคนตายอยู่เทิงเสาไฟฟ้าว่าซั่น
อืม
มื้อนั้น
ถูกหลายปานใดล่ะเมื่อวาน
ก็ได้อยู่
ได้อยู่ เมื่อบ้านบ่
ถือน้ำกันอยู่กับผู้เล็กผู้ละน้อย
คนละเล็กคนละน้อยเนาะ
หาล่างผู้หาล่างคนกับมือนะหาล่างคนกับมือเบา
โอ้ ผู้ฝันเมื่อหนักปานใดเนาะบัดนี้
<laughs> ก็ได้อยู่
ได้อยู่นะครับ
ถ้าให้ไปไม่เจอ
ให้พอสมควร
เออ
พอสมควร
ได้เติบหนึ่งอยู่
ได้เติบหนึ่งอยู่เติบหนึ่งนี่
แต่ว่ามันบ่มีหลายตัว
อุบไว้ก่อนเนาะ เติบหนึ่ง เมื่อนี้ตั้งใจว่าสิมาให้จังใดปูบ่สิมาให้น้ำปูบ่
มาอยู่คือเว้าไว้
แต่งของมาแต่งแนวมาให้ปูพร้อมแล้วบ่
จ้า
สิมาขอต่องวดบ่
ต่องวดขอเพิ่นไว้3 งวด
ขอไว้3 งวด ขอไว้3 งวดบาดนี้เมื่อคืนนี่มีฝันต่องวดบ่เฮยจังใด
บ่ฝัน
บ่ฝัน
บ่ทันได้ฝัน
บ่ทันได้ฝัน
งวดวันหนึ่งหันกะมาแล้วก็จังค่อยฝันยามมื้อคืนกลับไปค่อยไปฝัน
ครับ บ่ทันฝัน
บ่ทันได้ฝัน
ถือกหลายปานใดบาทเนี่ย
ถึก
ก็ได้อยู่เติบหนึ่งอยู่แม่
เติบ
อืม
เติบสิรักอยู่ดิเนาะ รักแสนบ่
โอ้ยก็3 ตัวเนาะ
โธ่
ทั้ง3 ตัวทั้ง 2 ตัว
ผู้ใดแม่ เฮ้ห้าเรียกเพิ่นออกแล้วห้องว่ามันถือน้ำเพิ่นเจ้าห้องเฮ็ดหยัง
<laughs> เอาความฝันสู่เพิ่นฟังดู คือฝันได้ฝันคักฝันแน่แต่เราความฝัน
เอาฝันมาโป่งปูแล้วก็เลยบอกบัดที่นี่ยามมื้อคืน
ครับ
มาโป่งเพิ่นยามมื้อเช้าวันที่17ยามมื้อแลงก็เลยไปนอนก็เลยไปฝันเห็นผู้เฒ่าใส่สูทขาวสักไม้กันเฒ่าแต่ว่างูสามตัว
ครับ
ออกหน้าเพิ่น แต่ว่าเพิ่นเห็นบ่เลื่อยเอามือเลื่อยเอาบ่เลื่อยนะยกข้อขึ้นทั้งสามตัวแล้วก็เลื่อยขึ้นไปเลย
ไปจังสิไปแบบนี้
จ้ะ
ไปแบบ
แม่น
อืม
ยกข้อขึ้นจังซี่แล้วก็เลื่อยไปแล้วก็เลยมีผู้ชายผู้หนึ่งมาตีงูตาย
อืม
ครับ
ตีงูตายตัวหนึงก็เลยว่าเอาไปตีเฮ็ดหยังตีโลดว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยจะคว้างก็เลยว่าผู้เฒ่าเป็นเก้า งูเป็นเจ็ดตายเป็นศูนย์
หนึ่งเด้อ
ก็เลยตี907
ปู๊ย
907
ปัดโทษ
มาที่นี่ฝันได้แล้วไปนอนอีกสี่หาคืนมาคืนที่หาก็เลยไปฝันอีก ฝันว่าเขาเจ้าโซกัน โซกันในความฝันนั่นแหละย่างกายเพิ่นโซกันตายแล้วว่าซั่นตายคักๆไฟซอดตายแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเอาอีหยังพวกเจ้าโซอีหยังกันก็เลยวาจั่งซี้อัน
อืม
แม่นหยังตายพุ่นว่าซั่นมันว่าตายอยู่พุ่นตายคักแล้วมันก็เลยเลี้ยวขึ้นไปเบิ่งเรื่องเสาไฟฟ้าคนเลยตายอยู่เรื่องเสาไฟฟ้าเหยียดคิงนิ่งเลย
ครับ
ไฟซอดตายว่าซั่นบัดนี้มาลงมาเฮ็ดงานเนี่ยมื้อเช้าก็เลยบอกลูกพี่ว่าซื้อรถเด้อเลขตายแล้วก็เลยวางสิเลขบน
เออ
907ซื้อเอารถก็เลยวางสิ
ปาดแม่นอีหลีอยู่เทิงเสาไฟฟ้า
แล้วก็บ่ฝันอีกเลยดิแล้วก็มิดเลยแล้วก็บ่ฝันเกี่ยวหยังอีก
อืม
อืม
แล้วก็แล้วเลย
ฝันไปบาทหนึ่งวันนี่
งวดนี้บ่ทันได้ฝัน ถาเบิ่ง
กันแม่นฝันก็สิหมดแรงเนาะ
มาปรุงปูแล้วเพิ่นกินอิ่มกินเต็มมันก็สิไปบอกใหม่ละติบัดนี้
อืม เมื่อนี่สิปลงยนบ่เมื่อนี่
จ้ะ
คือขอปูไว้จักงวดก่อน
ขอเพิ่นสามงวด
สามงวดได้แล้วสองงวด
ปูสามได้แล้วสองงวด
งวดที่ผ่านมาฝันว่ายังไงก็งวดที่ถูก73
งวดเจอเกตสามมันฝันเห็นอยู่หน้าผากเด็กน้อย
ครับ
ฝันเลขออกอยู่หน้าผากเด็กน้อย237กับ77
อืม
เจ้าของก็เลยไปซื้อ3773ซื้อบ่หลายดอกงวดนั้น
อืม
อืม
<laughs> พอได้ฟัง
วันนี้งวดวังพานน่ะมันเข้าสามตัวก็เลยได้เติบ
ก็เลยได้เติบหนึง
อืม
เติบนี่โอ้เติบนี่เติบเท่าใดเนาะอยากรู้เติบ
อยู่
<laughs> เตือบผลละเรา
พันคูณพัน
<laughs> ได้เติบหนึ่ง
มึงแน่เบิ่งเลขดู
ทีมงานสร้างก็สิถือหลายคนอยู่เนาะ
ถือยกเทียม
เราถือน้ำกันอยู่
ยกทีม
กับผู้มือเบามือหนักกันละ
เอา จ้ะ
ครับ
ผู้ใจผู้พอใจเนาะ
จ้า
เอาจับให้เพิ่นเบิ่งแน่นี่คือตัวเลขเด้อพี่น้องอย่าว่าเลขออกแล้วค่อยเว้าสู่ฟังเด้อ
อ้าวได้ลงคลิปอยู่ก่อนนะ
แม่นได้ลงคลิปอยู่แต่ว่าก็เลยอยากพาพี่น้อง FC ตามต่อ กดพิมพ์ล่อไว้เนาะ ล่อไว้ล่อไว้จ้ะล่อความฝันเล่า
พิมพ์รอไว้เลยนะครับ
มือแรกนี่คงจะฝันอยู่ดอก มือนี้เพิ่นสิมาเลี้ยงปูป่งปูเพราะว่าได้โชคได้หมานน้ำเพิ่นเนาะ
นี่จักเสี่ยวเท่าใดล่ะเรา ให้ได้มันน้ำกันเด้อพี่น้อง เอาขอบคุณหน้าหลายๆครับ บ่รบกวนแล้วละ
เวลาทำงานเนาะ
เวลาทำงานนะครับ
จ้ะขอบคุณหลายๆโชคความหมานน้ำเด้อ
ครับ
ขอให้เฮงๆน้ำแน่ เพื่อพี่น้อง FC
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมด2 ขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ FC เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ